พิษณุโลกแค่ปากซอยครับ CRV Gen 6 มาตกแต่งในงบประมาณครึ่งล้าน
Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Never stand still, that's the motto, yeah. Brand new bands for the auto, whoa. Foot to the ground, full throttle, big.
สเปคที่สั่งตัดออกมาสำหรับ CRV Gen 6 โดยเฉพาะ 5 รู 120 สำหรับตัว RS ส่วนยางครับนี่เลย เลือกใช้เป็นยางตัวท็อปสุดรุ่นหนึ่งในโลกสำหรับสาย SUV Pilot Sport Go SUV Brembo Custom Cadillac CTS-V ครับผมนี่ทำการ custom ปั๊มแท้ทำขาติดตั้งใน CRV Gen 6 ได้แบบสบายๆขันน็อตจบเลย โช้ค RSR best-i เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า มันเป็นโช้คสับเกลียวระดับท็อปจากญี่ปุ่นครับ ที่สามารถปรับจูนเข้าหา feeling ของการขับขี่ของแต่ละท่านได้ โดยเฉพาะรถที่มีช่วงล่างเดิมที่ดีอยู่แล้วอย่าง CRV G6 เนี่ยยิ่งเป็นงานยากเลยว่าจะทำยังไงให้การขับขี่ที่ดีเนี่ยของเขาไม่ได้ผิดเพี้ยนไป แถมต้องดีขึ้นด้วย 140 กิโลเมตรยังนิ่งอยู่ครับให้ดูด้านหน้านะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ 150 ครับผมก็คงจะประมาณนี้เนาะที่สำคัญครับ เมื่อเราต้องการแตะเบรกเห็นไหมฮะ ว่าในความเร็วระดับ 140 150 แล้วก็ระยะเบรกเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่เครียดในการที่เราจะต้องแตะเบรกเลยนะฮะการทำรถนะครับมันเหมือนการดูแลสุขภาพ การที่เราใส่อะไรไม่ดีลงไป มันมีผลในระยะยาว การที่เราใส่อะไรดีๆลงไป มันก็มีผลดีในระยะยาวอีกเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ขับมาก็ ฟินครับ เป็น SUV ที่น่าใช้มาก ๆ ครับสำหรับ Honda CRV ครับ หน้าตาดีแต่งขึ้นแม้ล้อจะหายากแต่ Racespec เราหาได้ นี่เลยขึ้นยันแม่มาลงที่ Racespec เมื่อวานครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิปแนวทางการตกแต่ง Honda CRV Gen 6 รถที่เข้ามือทีมงาน Racespec อีกหนึ่งรุ่นครับ และมีเพื่อนๆที่ไว้วางใจมาตกแต่งที่ Racespec กันอย่างต่อเนื่อง ท่านเพื่อนมองหาร้านแต่ง CRV Gen 6 แบบครบวงจรฝาก Racespec ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณครับ เพราะที่นี่ของครบถ้วนทีมงานมืออาชีพ พร้อมดูแลเพื่อนๆตลอดอายุการใช้งาน วันนี้ครับ CRV Gen 6 คันนี้ FC พี่ดรีม Racespec ออกรถมาสักระยะแล้ว สั่งตัดล้อไว้นะครับ เป็นเวลาประมาณ 2 เดือนด้วยกัน และวันนี้ครับ ถือโอกาสมาตกแต่งในงบประมาณครึ่งล้าน โอเค ไม่เสียเวลามาดูกันนะสำหรับคันนี้ครับต้องเท้าความก่อน ลูกค้าเนี่ยนะฮะมีความลังเลเรื่องล้อเนี่ยอยู่พอสมควร อันดับแรกนะลูกค้าเนี่ยอยากได้ล้อ forged อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือ อยากจะสั่งตัดล้อ forged กับทีมงาน Racespec ครับ แต่ ดีไซน์เนี่ยคือลูกค้าเนี่ยชื่นชอบดีไซน์หนึ่งของล้อปอร์เช่ซึ่งลูกค้าก็ถามว่าเฮ้ยลายนี้สามารถสั่งตัดเป็นล้อ forged ได้ไหม สบายมากครับผม ก็เลยเกิดเป็นล้อลายนี้ขึ้นมาฮะล้อตัวนี้นะฮะเป็นล้อที่เป็นดีไซน์
Yes.
Porsche ซึ่งปกติก็จะติดอยู่ในล้อ 911 ซึ่งลูกค้าบอกว่าชื่นชอบลายนี้มากๆพี่ดิมก็เลยเลือกล้อเป็นค่าย Race Force ที่สามารถ custom spec custom design ออกแบบสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ล้อคุณภาพสูงสำหรับล้อตัวนี้ก็ชื่อรุ่นว่า RF 14นะครับผมนี่นะสวยงามลงตัวนะสเปคที่สั่งตัดออกมา สเต็กที่ สเต็กหิวเลย <laughs> สเปคที่สั่งตัดออกมาสำหรับ CRV Gen 6 โดยเฉพาะ 5 รู 120 สำหรับตัว RS ส่วนยางครับนี่เลย เลือกใช้เป็นยางตัวท็อปสุดรุ่นหนึ่งในโลกสำหรับสาย SUV ระดับพรีเมียมแบบนี้ก็ 255 45 20 Michelin Pilot Sport 4 SUV รังสรรค์ประสิทธิภาพการขับขี่ที่ดีที่สุดในการขับขี่ให้อย่างคุณกับคุณได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณคิดว่างบประมาณของยางเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยากได้ยาง top class ที่สุดรุ่นหนึ่งนะในรถ SUV ก็ตัวนี้เลย ราคาล้อยางรวมกันก็ เฉียดเฉียด 200,000 บาท เพราะฉะนั้นสุดอยู่แล้วล้อ forged ยาง Michelin Pilot Sport 4 SUV แค่นี้ก็สุดแล้วครับผม แต่ 200,000 ส่วนโช้คครับนี่เลยเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก RSR Best I ครับผม โช้คคุณภาพระดับท็อปจากประเทศญี่ปุ่นที่ออกแบบมาสำหรับการโหลดและขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆ ช่วงล่างของเขาดีอยู่แล้ว แต่ทรงมันแหมบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากออก SUV มา แต่มาโหลดคันนี้ก็สามารถโหลดจัดทรงสวยๆได้ สายหมอบสายกองก็ไม่รู้จะออก SUV มาทำไม <laughs> ยอมยอมยอมพี่เขาบอกว่าคืออยากจัดทรงโหลดให้มันสวยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือเลยจัดเป็นโช้คตัวท็อปอย่าง RSR Best I เลย แล้วก็ยังไม่จบครับนะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเบรกเดิมเดินดีกว่า จัดเป็นเบรกอีกชุดหนึ่งสำหรับเบรก custom Brembo custom Cadillac CTS-V ครับผมนี่สำหรับเบรก CTS-V เนี่ยนะฮะทำการ custom ปั๊มแท้ทำขาติดตั้งใน CRV Gen 6 ได้แบบสบายๆ ขันน็อตจบเลย สเปคของเราเนี่ยตรงแน่นอน จานเราใช้จาน Brembo OEM กัดลายครับอลูมิเนียม CNC น็อตสปริงรับประกัน 1 ปีเต็มขับสบายใจแน่นอนเบรกมั่นใจขึ้นแน่นอนนะฮะสำหรับเซตนี้นะฮะ full set คุณภาพครับแก้ว189,000ติดเซตด้วยนี่ฮะชุดน็อตนะฮะ Vossen น็อตแท้จากอเมริกา ทีมงานติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะคันนี้เราจะอยู่กับเราอีกประมาณสักวัน 2 วันนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้รีบสไลด์รถมาเสร็จปุ๊บบอกว่าให้ test เรียบร้อยเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยจะใช้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกไว้วางใจทีมงานนะครับเพราะฉะนั้นคือขอใส่ใจรายละเอียดในการ setting แล้วก็ test ก่อนจะส่งงานให้ลูกค้าครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะอยู่กันอีกประมาณสักวัน 2 วันครับแล้วมา test drive พร้อมกันว่าขับขี่จะเป็นยังไงกันบ้างครับผมฝากติดตามกันต่อครับ
Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Never stand still, that's the motto, yeah. Brand new Benz for the auto, whoa. Foot to the ground, full throttle. Big energy for the night like Lotto, damn. Y'all talk lots, never this quiet. Life like a Seinfeld plot, Vault full of songs, all of them bombs. Something like a minefield got, boom.
โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เวลามาทดสอบเจ้า CRV G6 หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งจากทาง Racespec นะฮะ ต้องบอกงี้ว่าลูกค้าไว้วางใจพี่ดรีมและทีมงานมากๆนะครับสไลด์รถมาเสร็จปุ๊บก็ทิ้งรถไปเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่มีเวลาไม่สะดวกขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เวลาในการทำงานกับทีมงาน Racespec มากๆเลยในระยะเวลา 3-4 วันที่อยู่กับเราเราทำการเก็บรายละเอียดการขับขี่แล้วก็จูนโช้คให้ออกมาลงตัวที่สุดนะเพื่อที่จะให้ลูกค้าไปใช้งานช่วงล่างเดิมของ CRV G6 ก็ต้องบอกอย่างว่า เป็น SUV ที่ครอบคลุมที่สุดรุ่นหนึ่งในพศนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านเนาะเครื่องยนต์สันดาปที่จะไปรถไฟฟ้าก็ต้องมีระหว่างกลางก็คือไฮบริดด้วยความที่เป็นรถไฮบริดนะน้ำหนักจะค่อนข้างหนักกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปเขาออกแบบช่วงล่างมาได้ดีมากๆนะครับพี่ดรีมเคยรีวิวรถเดิมไปแล้วว่าเป็นรถที่ขับสบายความเร็วสูงก็ใช้งานได้จริงๆแล้วก็ไม่เครียดไม่เหนื่อยไม่ต้องแต่งก็ได้แต่แน่นอนถ้าคุณแบบมี DNA ของคนที่ชื่นชอบในการแต่งรถครับอยากจะเปลี่ยนล้อชุดใหม่ก็ต้องมีการบ้านเพิ่มนะฮะเพราะการเปลี่ยนล้อชุดใหม่ก็ต้องมีการจัดทรงโหลดเมื่อคุณตัดสินใจที่จะโหลดนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องเล็กการที่เราจะโหลดโดยการประหยัดอย่างเช่นใส่สปริงโหลดเข้าไปมันจะทำให้การทำงานของโช้คเนี่ยผิดเพี้ยนไปแล้วก็เกิดอาการดีดเด้งได้ในระยะยาวเพราะว่าการทำงานของสปริงกับโช้คจะไม่สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมเวลาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะฮะจะมีคำถามบ่อยๆมากๆที่พี่ดรีมเจอคำถามนั่นก็คือเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางต้องเปลี่ยนโช้คไหมครับถ้าคุณต้องการได้ทรงสวย fitment ที่สวยนะครับคุณก็ต้องเปลี่ยนโช้คดีๆอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะให้การใช้งานครอบคลุมซึ่งตอนนี้เราก็ใช้ความเร็วขึ้นมาพอสมควรนะฮะในถนนที่ ค่อนข้างจะแย่เป็นถนนคอนกรีตที่แบบ เนาะถนนบ้านเราอ่ะเวลาแบบสร้างถนนขึ้นมาเนี่ยนะฮะถนนคอนกรีตทำรอยตรงรอยต่อมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคลื่นมากๆก็นุ่มนวลขับสบายใกล้เคียงเดิมครับสิ่งที่เพิ่มเติมคือความหนึบความจิกเพราะอย่างโช้ค RSR best-i เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นโช้คสับเกลียวระดับท็อปจากญี่ปุ่นครับที่สามารถปรับจูนเข้าหา feeling ของการขับขี่ของแต่ละท่านได้แต่โดยพื้นฐานของโช้ค monotube พี่ดรีมจะแนะนำนะครับไม่ควรปรับนุ่มมากรถจะมีอาการดีดเด้งต้องปรับอยู่ค่ากลางๆขึ้นไปนะฮะแล้วการ setting ระยะสปริงกับระยะของแกนโช้คเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กันความเป็นมืออาชีพของทีมช่างก็สำคัญในงาน setting แล้วก็รีดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของโช้คโดยเฉพาะรถที่มีช่วงล่างเดิมที่ดีอยู่แล้วอย่าง CRV G6 เนี่ยยิ่งเป็นงานยากเลยว่าจะทำยังไงให้การขับขี่ที่ดีเนี่ยของเขาไม่ได้ผิดเพี้ยนไปแถมต้องดีขึ้นด้วยเพราะว่ารถโหลดแล้วมันก็ต้องนิ่งขึ้นนะฮะขับขี่ต้องมั่นใจขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแหมฟินมากๆเลยฮะ การเปลี่ยนเลนนะครับจริงๆแล้วก็มั่นใจพอสมควรอยู่แล้วสำหรับรถเดิมเนาะแต่ว่าพอโช้คแต่งเนี่ยมัน มุดสนุกขึ้นอีกระดับการโยกเปลี่ยนเลนฮะ body roll รถน้อยลงไปเยอะเลย character ของโช้ค RSR นะก็จะเก็บรอยต่อถนนดีมากๆ เพราะนั้นคือมันจะได้ feel แบบ แหมน้องๆ SUV ค่ายยุโรปเลย ส่วนเรื่องล้อยางนะครับที่ติดตั้งลงไปนะฮะสำหรับเซตใหม่ขนาด 20 นิ้วเนาะนะเพราะฉะนั้นคือหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อขอบ 20 เนี่ยมันกระด้างขึ้นไหมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับโดยพื้นฐานครับเข้าใจง่ายๆยางบางลงล้อใหญ่ขึ้นหน้าสัมผัสของยางกว้างขึ้นก็ส่งผลต่อความกระด้างของรถที่มีมากขึ้นแต่คำว่ากระด้างขึ้นมันไม่ได้กระด้างจนใช้งานไม่ได้มันมีความรู้สึกที่เรารับรู้ได้นิดหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยมันไม่ได้นุ่มเท่าของเดิมความนุ่มนวลเนี่ยนะฮะบางทีมันไม่ใช่ทุกอย่างของคำว่าช่วงล่างดีนุ่มไม่ใช่ดีหลายๆคนยังเข้าใจผิดว่าช่วงล่างนุ่มหมายถึงดีโจทย์ของช่วงล่างนุ่มเนี่ยมันคือความสะดวกสบายในการขับขี่ในย่านความเร็วต่ำแต่ปัญหาของโช้คนุ่มที่เจอกันมากๆก็คือใช้ความเร็วสูงขึ้นไป จะมีอาการโยนอาการเด้งเข้าโค้งไม่มั่นใจหรือรถบางรุ่นมีน้ำหนักมากๆเจอปัญหาเรื่องการใช้งานเวลาโดดคอสะพานทำให้เสียการควบคุมได้ง่ายอันนี้ คือเป็นปัญหาของรถยุคใหม่ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็ไฟฟ้าใครที่ใช้อยู่ก็น่าจะพอเข้าใจ เดี๋ยวจะลองใช้ความเร็วขึ้นไปประมาณสัก100นะฮะ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนี่ฮะ มั่นใจมากๆครับผม นะครับเนี่ยความเร็วขึ้นไปประมาณสัก130 กิโลเมตร140 กิโลเมตรยังนิ่งอยู่ครับให้ดูด้านหน้านะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่150ครับผมก็คงจะประมาณนี้เนาะนะครับ เนี่ยใช้ให้ดูนะครับว่า ความเร็วสูงเนี่ย มันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับ เมื่อเราต้องการแตะเบรกเห็นไหมฮะว่าในความเร็วระดับ 140 150 แล้วก็ระยะเบรกเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่เครียดในการที่เราจะต้องแตะเบรกเลยนะฮะเราไม่ต้องแบบแตะแบบกระชากด้วยนะ แค่ค่อยๆสัมผัสแป้นเบรกลงไปนะฮะเบรกก็จะดูดตามเท้าคือสิ่งที่แบบได้จากเบรกดีๆสักชุดหนึ่งความเสถียรของเบรกที่ติดตั้งจากทาง Racespec ไม่ต้องกลัวครับต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าสำหรับเบรก custom นะครับมันคือเบรกสร้างนั่นเองคำว่า custom มันคือการสร้างเบรกขึ้นมาอยู่ดีเราจะมาสร้างเบรกมั่วๆซั่วๆสั่งถูกๆเข้ามาแล้วขายไม่ใช่ที่นี่เราเน้นคัดเกรดผลิตภัณฑ์คัดเกรดวัสดุที่จะมาติดตั้งให้กับรถเพื่อนๆอย่างดีครับนะเพราะฉะนั้นคือไว้วางใจได้เลยว่าเราไม่ใช่แค่ร้านขายของนะฮะแต่เราเป็นศูนย์บริการตกแต่งรถยนต์ที่อัปเกรดตกแต่งเสริมสมรรถนะให้กับรถเพื่อนๆเราขายและ service หลังการขายดูแลคุณตลอดอายุการใช้งานนี่คือหัวใจสำคัญของการทำรถที่นี่ครับอยากจะแต่งรถแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยหาของที่ถูกที่สุดเนี่ยคือ ผมอยากให้คุณคิดสมัยว่าการทำรถนะครับมันเหมือนการดูแลสุขภาพ การที่เราใส่อะไรไม่ดีลงไป มันมีผลในระยะยาว การที่เราใส่อะไรดีๆลงไป มันก็มีผลดีในระยะยาวอีกเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ขับมาก็ ฟินครับ เป็น SUV ที่น่าใช้มาก ๆ ครับสำหรับ Honda CRV ครับ หน้าตาดีแต่งขึ้นแม้ล้อจะหายากแต่ Racespec เราหาได้ เดี๋ยวขอกลับไปเก็บรายละเอียดที่ร้านอีกนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เจอกันตอนค่ำๆครับผม
Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Never stand still, that's the motto, yeah. Brand new Benz for the auto, whoa. Foot to the ground, full throttle. Big energy for the night like Lotto, damn. Y'all talk lots, never this quiet. Life like a Seinfeld plot, Vault full of songs, all of them bombs. Something like a minefield got, boom.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ พามาชมความหล่อลงตัวของเจ้า CRV G6 ครับผมลูกค้าที่ไว้วางใจ Racespec นะฮะ สไลด์รถมาจากพิษณุโลก ซึ่งสั่งตัดล้อไว้เป็นเวลา 2 เดือนด้วยกัน โอ้โห กราบขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หล่อจริงๆสำหรับล้อตัวสั่งตัดพิเศษ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยล้อดีไซน์สไตล์ปอร์เช่เนี่ยติดตั้งลงไปใน CRV แล้วมันลงตัวมากๆเลย โดยเฉพาะรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้ แล้วก็ล้อจะสีเป็น brush grey รับกับสีรถมากๆ ในซุ้มล้อนี่ก็แน่น ๆ ด้วยเบรก Cadillac CTS-V Custom ของทางร้านเรา มันดูเต็มซุ้มหล่อมากๆนะฮะ ส่วนยางก็มิชลิน Pilot Sport 4 SUV ยางเป็นตัวท็อปของค่ายมิชลินสำหรับสาย SUV แน่นอนอย่างเท่ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้ CRV G6 อยู่นะฮะก็แน่นอนรับรถมาแล้ว อยากจะมาตกแต่งเพิ่มนะฮะเสริมความหล่อเสริมความลงตัวเสริมสมรรถนะการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝาก Racespec ไว้ด้วยเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับคุณอย่างแน่นอนครับ ผลงาน CRV Gen 6 ที่นี่ก็มีผลิตมาอย่างต่อเนื่องครับผม ยังไงมีแนวทางการตกแต่งรถรุ่นไหนที่แบบเฟี้ยวๆดูหล่อลงตัวก็จะมาทำคลิปให้ชม กันอีกเพิ่มเติมนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ
Look, flows the same, the same, the same, the same now. Paved the way, the snakes and fakes are chased out. Back to back to back, I changed the pace now. Had to stack the cash until the bank's out.